วิธีการตั้งค่าห้องในโปรแกรม Hotel นะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่าห้องนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูของ Room นะครับผม หลังจากนั้นก็มาเลือกประเภทของ Room Group เพื่อที่จะเพิ่มหมวดหมู่ของห้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งหมวดหมู่ของห้องเป็น 3 ประเภทนะครับ ก็จะเป็น Superior Sea View Room นะครับ ว่าหลังจากที่เราใส่ประเภทของห้องอ่ะ ราคามันจะขึ้นมาเองนะครับ ก็กด save นะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็น K2 อันนี้คือชื่อห้องนะครับ แล้วก็เป็นประเภทของ Superior เช่นเดียวกันนะครับ ก็ save แล้วผมก็ add ใหม่นะครับ เป็น K3 เป็น K3 นะครับ Superior เหมือนกันนะครับ K5 K6 K7 นะครับ K3 K5 เป็นประเภทของ Superior นะครับ K6 นะครับ เลือกประเภทห้องให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ K7 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรากลับมาย้อนดูในหน้าต่างของ Calendar เราก็จะเห็นห้องนะครับ โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ พร้อมกับ ตาราง Reservation ครับผม